ด้านบนสุดเลยนะครับผมก็สูงเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าบรรยากาศสุดยอดเลยครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้อาพามาเดินเล่นนะครับ ในพื้นที่ศูนย์สิรินาถราชินีนะครับผมเป็นป่าชายเลนคนสร้างนะครับผม บรรยากาศก็จะดีมากเป็นพิเศษนะครับผมเพราะว่าไม่ร้อนนะครับ ป่าบริเวณนี้นะครับส่วนมากเป็นต้นโกงกางนะครับก็ ต้นไม้ทุกต้นเนี่ยคนช่วยกันปลูกทั้งหมดเลยนะครับผม ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับที่ที่นี่ เริ่มทำโครงการขึ้นมานะครับผมในการเริ่มปลูกต้นไม้นะครับ ช่วงแรกๆของการเริ่มโครงการนะครับทุกคนก็ค่อนข้างลำบากนะครับเพราะว่าต้นไม้ที่ปลูกเข้าไปเนี่ย ส่วนมากจะตายนะครับกันหมดเลยนะครับผมก็ พระองค์ท่านนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าก็มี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 ดำรัสนะครับมีคำแนะนำนะครับว่าให้มีการพลิกพลิกฟื้นหน้าดินก่อนปลูกนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยต้นไม้ก็ปลูกแล้วก็เจริญงอกงามมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินไปดูครับว่ามีอะไรให้ดูกันบ้างนะครับวันนี้นะครับไปครับ อันนี้เป็นแผนที่พื้นที่ทั้งหมดของศูนย์สิรินาถราชินีนะครับ ทั้งหมดเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยแปดสิบหกไร่นะครับพื้นที่นี้ คือในอดีตนะครับ พื้นที่ทั้งหมดของศูนย์สิรินาถราชินีเนี่ยเป็น นากุ้งร้างนะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่มีหมดสัมปทานนะครับ ทางกรมป่าไม้ก็ร่วมกับปตทนะครับทำโครงการนี้ขึ้นมาร่วมกับ ชุมชนตำบลปากน้ำปานนะครับผม เพื่อที่จะพลิกฟื้นนะครับ นากุ้งร้างเนี่ยให้เป็นพื้นที่ป่าชายเลน ที่สมบูรณ์อย่างทุกวันนี้นะครับ ประมาณ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ ก็จะมีภาพย้ำเตือนของอดีตที่ผ่านมานะครับ กับความผิดพลาด ของมนุษย์เรานะครับ เป็นผังเส้นทางนะครับ ต้นไม้บางต้นก็มีตายไปบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าแน่นเกินนะครับ ก็ต้องมีการสางนะครับ เพื่อเพื่อปล่อยให้มีแสงลงมาส่องมาจากจากด้านบนนะครับ มาเดินเส้นทางที่นี่ไม่ต้องกลัวหลงนะครับ เพราะว่าจะมีป้ายบอกตลอดนะครับ ว่าทางไหนไปไหนนะครับผม ส่วนถ้าเป็นเจอป้ายแบบนี้นะครับ เฉพาะเจ้าหน้าที่เท่านั้น เราห้ามเดินเข้าไปนะครับ เส้นทางนี้นะครับ ห้ามจับสัตว์น้ำทุกชนิด และห้ามตัดไม้ทำลายป่านะครับ พื้นที่นี้นะครับ อันนี้เป็นบทกลอนนะครับ ร่องรอยอดีตที่ย้ำเตือนนะครับ ตามเส้นทางเดินนะครับ จะมีข้อมูลดีๆแบบนี้ตลอดเส้นทางเลยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องระบบรากของพันไม้ชายเลนนะครับผม นี่นะครับ เด็กๆจะชอบมากเลยนะครับ เพราะว่าจะได้อ่านได้เรียนรู้เดินไปเรื่อยๆนะครับ สนุกสนานนะครับ ก็เส้นทางนะครับ คือที่นี่ออกแบบโดยอารยสถาปัตย์นะครับ ก็สามารถใช้วีลแชร์นะครับ รถเข็นนะครับ มาเที่ยวได้เลยนะครับ เส้นทางนี้ ปูก้ามดาบ เป็นจุดเรียนรู้คอนโดปูแสมนะครับ นี่ครับ ปูแสมครับ นอกจากเรื่องของระบบนิเวศป่าชายเลนแล้วนะครับ เห็นไหมครับที่นี่มี ความรู้เรื่องเกี่ยวกับภาษาไทยด้วยนะครับกรสุภาพหรือกรแปดนะครับ เมื่อกี้เราเจอกับยานีสิบเอ็ดไปแล้วนะครับ อ่าตรงนี้เป็นพื้นที่ไฮไลท์เลยนะครับ ที่ทุกคนต้องไม่พลาดนะครับ ด้านหลังคือศาลาท่าตะบูนนะครับ ผมก็จะมี ต้นไม้ทรงปลูกนะครับ ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ กับสมเด็จพระเทพนะครับ ปลูกไว้ที่นี่นะครับผม ไปดูกันครับ นี่คือศาลาท่าตะบูนนะครับ บริเวณนี้จะมีต้นไม้ทรงปลูกนะครับ ของ พ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับกับสมเด็จพระเทพนะครับมาปลูกเอาไว้ ภาพประวัติศาสตร์นะครับ ท่านทรง บอกไว้นะครับว่าปลูกป่าแล้วต้องให้ชาวบ้านได้ประโยชน์นะครับในขณะเดียวกันก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์ด้วยนะครับ สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ นี่เป็นสิ่งที่ ชาวตำบลปากน้ำปานเราภาคภูมิใจมากๆนะครับ นี่ครับต้นโกงกางประวัติศาสตร์นะครับ ซ้ายมือนะครับเป็นของสมเด็จพระเทพนะครับ แล้วก็ด้านขวา เป็นของ พ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ นี่คือหอชะครามนะครับ จุดชมวิวหอชะครามนะครับ เดินขึ้นมานะครับ ตอนนี้อยู่บนหอชะครามนะครับผมขึ้นมาชั้นบนสุดเลยนะครับผมก็สูงเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าบรรยากาศสุดยอดเลยครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับผมวันนี้เรา มาเดินเล่นนะครับเบาๆนะครับที่ศูนย์ศิลป์ราชินีนะครับผม ก็อยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวกันนะครับผมช่วงนี้ อากาศจะค่อนข้างดีเลยนะครับเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ก็สามารถเดินได้สบายๆเลยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปมาจนถึงตรงนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปด้วยภาพพาโนรามานะครับบนหอชะครามนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ